กูเลยหน้าไม่ได้ บูปะเนี่ย อย่าไปกูจัดตายจะเปล่าๆ เอ้ย ให้เราเคยบูกันเนี่ย ใบแต่กูจิกซุปเปอร์แมน <laughs> ใบจริงอยู่ในเป้าดิ <laughs> ใจแต่ท้วนหลายใจ
ว่าแสงอัคคีลูกมาลา แล้วตอนนี้มาลาพอ แสงอัคคีลูกมาลา ตอนนี้มาลาพอ นวลละอออกนอกแคว้น แล้วนี่แดนบุรีสิงห์ อยากศึกษาศิลปะแล้วนี่ที่มากมี แล้ววันรับกลับมาที่พระพาลา ปูนกะเปียกพาน้องตอนนี้ตัดจองปรึก คงสมนึกแลเหมือนที่หมายปรารถนา หนังจะตั้งแสงอัคคีลูกมาลาตอนมุ่งหน้าลอดละ ว่านาหรือตัดพนัน ว่าตอนมุ่งหน้าลอดละ ว่านี้ตัดพนัน ท่านผู้ชมที่รักครับ จากนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับฟ้าหญิงกาหลง ฟ้าหญิงกาหลงหลังจากที่ได้รับราชสาส์นเรื่องการขอเลื่อนการแต่งงานแล้ว เจ้าหญิงกาหลงก็มาปรึกษากับนายปราบคนรับใช้ นายปราบจะให้ความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ ติดตามต่อมาครับ ว่ายกเด็กสาวน้องเป็นลูกนะชาววัง ยกเด็กสาวน้องเป็นลูกชาววัง ห้ามหลังห้ามหน้าน้องใส่ผ้านิดนิด สาวสมัยน้องชอบใส่ขวิดขวิด ปิดเนื้อก็ดูพอหล่อพอแล นุ่งสั้นเลยค่ะ ปลาเปย นุ่งสั้นเลยค่ะแถมผ้าหน้าผ้าหลัง ระวังให้ดีเดี๋ยวผ้าตีลอกเม็ด สาวสมัยน้องชอบไปที่เด็ด หญิงและสาวเพราะตามชาววันตก วันหลังแกชาตินอนชายหาดยกขา วันหลังแกชาตินอนชายหาดยกขา ตั้งงังตั้งงาใจปีว่าโคก พี่ไปเห็นยืนเต้นเด่นผงก หน้าอกขาวๆ ต้องชักว่าวกลางวัน น้องเป็นสาวน้องชักว่าวไม่ได้ น้องเป็นสาวน้องชักว่าวไม่ได้ เวลาใครยืนทำท่าสั้นๆ สั้นๆ อารมณ์ค้างเหมือนช้างตกมัน อยากให้หมอมาลงคอสักที แต่คาถาว่าถอยหน้าถอยหลัง แต่คาถาถอยหน้าถอยหลัง นางช้างพังจะเอนหลังให้ขี่ ถ้าใจมา ณ เวลาป่านนี้ ถ้าใจมา ณ เวลาป่านนี้ ไอ้นักนี่ ไอ้พอตรงนี้ไอ้กันบ้า ปราบ ปราบรู้หรือเปล่าว่าขณะนี้ฉันถูกเลื่อนการแต่งงานแล้ว
ไอ้น่ะ น่าเอ็นดูองค์หญิง ถูกเลื่อนการแต่งงานได้แล้ว น่ะ องค์หญิงเราไปเรียนเมืองนอก 2 ปี กลับมาหัวแดงเหมือนรดน้ำปรือเลย นะน้อย เดินนกเลื่อนงานแต่งงานแล้วเออ
ฉันถูกเลื่อนแล้วแหละ ฉันอยากจะโทรไปถามว่าทำไมถึงต้องเลื่อนด้วย
งั้นโทรไปถามแล้ว
ไม่รู้จะโทรไปถามยังไง โทรศัพท์ฉันหมดก๊าซพอดี ของปราบมีหรือเปล่า
เมียชาร์จอยู่แก่บ้านนู้น
ขอยืมหน่อย
เมียไม่เอามาให้ ได้มาแล้วโนเกีย โนเกีย 7250 รุ่นนี้ได้รูปได้ นู่นเนี่ย เลยงอเหลือน กดนี่ก่อนนั่น กดแล้วมึง
กดแล้ว
นู่นนั่น
บ้าจริง ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โทรศัพท์ปราบเสียหรือเปล่า
ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียแล้วทำไมโทรไม่ติด
ไม่มา ไม่ได้เสียตังค์ให้ นึกว่าตัดอยู่แล้ว
บ้าจริง ปราบ วันนี้ฉันจะพาปราบไปถามดู ว่าทำไมถึงต้องเลื่อนการแต่งงาน
นี่ ผมอันนู้น
จะพาไปด้วย
อย่ามาไม่เลย เฮ้ย บัดนี้คนแบบเรา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้นุ่มมูลเหมือน ไม่มีเอกอันนะมูล
เป็นอะไร
แต่นกกูมันเอง
ไปโดนอะไรอ่ะ
อันนี้ เมื่อก่อนขายหมูในหลาด พอขายหมูในหลาดนึง แม่หม้ายมาซื้อเนื้อหมู พอแม่หม้ายมาซื้อเนื้อหมู ผมกะว่าดีเชือดหมูแบบอยู่ลีลา เชือดมือซ้ายโยนมือขวา รับกับมือขวา โยนมือซ้าย โยนไปโยนมา รับหลาด นิดหมูหนุ่มระวังไว้ น้ำมาก อย่าให้ไปเลย วันนี้ หลังจากที่มีดนิดมูดออกแล้ว ลัดดวงจับยำแล้ว
เป็นอะไรนะ
ลัดดวงมูด มันใหญ่เป็นแต่ลัดดวงมูดนั้นก็จะกายนายผม
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นลัดดวงโบงกัน ลัดดวงโบงเพิ่งกำเริบหนักเมื่อปีใหม่นี่ วันนี้ ท่านนายกเทศมนตรี ท่านบ้านท่านประสงค์ ไตรรัตน์ ก็จัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ผมก็ไปกินกับเขากัน เขาแกงปาบน้ำ พอเขาแกงปาบน้ำปั๊บ ผมกินเอาครัน
เมื่อไหร่
งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาน้ำมันจัดแกง
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันส่งท้ายปีเก่าเฉยๆ ส่งวานผมหล่อมาอืบเนื้อกัน จัดมีหน้า
ก็หมายความว่า
มาจนนกเหลือนการแต่งงาน จนนกเหลือนไม่รู้ แต่ว่าผมเสียชื่อ
เสียชื่อยังไง
ผมโทรไปให้นักร้องแกมาร้องเพลงในงานตอนนั้น มาถึงแล้ว
อยู่ที่ไหน
ดู พักโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน มาแล้วมันได้ร้องเพลงเนี่ยมันวิบผม ทีหลังโทรมันไม่มา
ถ้าอย่างนั้น ปราบช่วยเอาเงินค่ารถค่าอะไรให้เขาด้วย
มาเครื่องนู้น
เครื่องบิน
ไม่ มาเครื่องสูบน้ำนี่ ลอยรถ เอาไปซื้อเครื่องสูบน้ำไปกรุงเทพฯ นู่น สายัณห์ลอยมา มาร้องเพลงงานนั้น
ช่วยจัดการบอกให้เขาไปก่อน แล้วค่อยมาร้องใหม่ เดี๋ยวปราบตามฉันมา
เนี่ยหนูนี่ นักร้องมาแล้ว งานของเขาเลื่อนเนี่ยแล้ว อ่ะ มาแล้วอย่ามาน้อง มาร้องให้พี่น้องชาววัดพระนางช้างฟังว่า ลำดับช่วงนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา อยากให้พี่น้องเที่ยวมาเที่ยวงานวัดพระนางช้าง ได้พบกับนักร้องดังสุดยอดของประเทศไทย เขาผู้นั้นมาถึงแล้ว สายัณห์ สัญญา
ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ้งดำๆ นำตั้มมีเสื่อเก่าๆ สาว ที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาว ห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนทุกแก้มใส ห้องคนจนต้องทนซบหมอนหมองไหม ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้ ใครจะสนใจ บ้างไหมหน้ามน ช่วยมาเป็นแม่ศรีเรือน ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหว่ตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝน ทนทุกข์ อยู่นาน หรือเขาชังที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปพี่อยากรื้อไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอนคนจน ช่วยมาเป็นแม่ศรีเรือน ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตาสักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเหว่ตาหวาน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝน ทนทุกข์ อยู่นาน หรือเขาชังที่เอาไม้รังสร้างบ้าน คิดคิดไปพี่อยากรื้อไม้เผาถ่าน ก็ไม่ต้องการห้องนอนคนจน
ครับ ขอบคุณครับที่สายัณห์มาร้องเพลงให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวงานวัดพระนางสร้างฟัง สายัณห์ครับ มาที่นี่บ่อยไหม
นานแล้วที่สายัณห์ไม่ได้ล่อมาประนี้ ไม่รู้ว่าพี่น้องชาวภูเก็ตเขายังสบายดีกันหรือเปล่า
ก็คิดว่าคงสบายดี สายัณห์ครับ เมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมานี้ เราได้สูญเสียสุดยอดหนังตะลุงของภาคใต้ นั่นก็คือหนังสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิง หนังสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิงได้จากพวกเราไปโดยไม่มีวันกลับ ผมในฐานะที่เป็นเพื่อนหนังตะลุงด้วยกัน รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้ ถือว่าหนังสุทิพย์นั้นเปรียบเสมือนสมบัติของพี่น้องทั้งภาค แต่ถึงยังไงยังไงบัดนี้สายัณห์ก็จากพวกเราโดยไม่มีวันกลับแล้ว ผมได้แต่งเพลงไว้บทเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลงอาลัยหนังสุทิพย์ อยากจะให้สายัณห์ถ่ายทอดบทเพลงของผมไปให้พี่น้องชาววัดพระนางสร้าง หรือว่าพี่น้องชาวภูเก็ตฟัง
ทำไมถึงไม่ร้องเอง
เสียงไม่ดีครับ ขนาดของชื่อเสียงข้างบ้าน ตอนนี้ก็เลือก ส.ส. เสียงเพื่อนขายได้คนหนึ่งเสียง 400-500 เสียงผม 20 บาทมาไม่ขายก็ยังไม่เอาเลยครับ
ทำไมล่ะ
เสียงไม่ดีครับ สายัณห์ช่วยร้องให้พี่น้องฟังหน่อยได้ไหม